Morning. สวัสดีครับ Morning, morning, morning. คุณวัชชัยนะครับ
โอ้อาจารย์จำได้ด้วย
ก็มาแสดงความยินดีและมอบเสื้อ ONE TU อุตส่าห์มาใส่นะ แต่ปิดไม่มิดนะ เขาบอกว่าคุณวัชชัยเป็น
ขอบคุณครับ
ต้นแบบของความเป็น บุคคลต้นแบบของ ONE TU นะครับทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเสียสละให้กับทุกคน
ครับ
ทำงานโดยตั้งใจ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
ครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ด้วยกัน
นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับรู้สึกตกใจและตื่นเต้นนะครับไม่คาดคิดว่าจะได้เสื้อ ONE TU มาครับมีความภาคภูมิใจครับเราทำงานด้วยใจที่มุ่งมั่นที่จะทำให้มันสำเร็จลุล่วงไปตามที่เราต้องการของหน่วยงานต้องการครับแล้วก็สนับสนุนกับเด็กๆให้เขาได้สิ่งที่ดีครับ
อะไรเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานคะ
เรื่องความตั้งใจครับตั้งใจในการทำงาน
ตัวงานของพี่เนี่ยอะไรเป็นสิ่งที่แบบท้าทาย
ไอทีวิวัฒนาการใหม่ๆต้องนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาพัฒนาเพิ่มขึ้นครับ
ฝากบอกถึงประชาคม Thammasat University นะคะ
ก็ขอให้เรารักกันเหมือน ONE TU เพราะว่าถ้าเรามีความสามัคคีหรือความที่ทำอะไรร่วมกันแล้วมีความตั้งใจร่วมกันเนี่ยความสำเร็จข้างหน้าต้องเกิดขึ้นแน่นอนครับ